สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านใจกล้าพามาเที่ยว หาดแหลมแม่พิมพ์ แต่ว่าไม่ได้อยู่แหลมแม่พิมพ์นะครับ อยู่วัดวังสวนแก้ว ไม่ใช่วัดขอโทษที <laughs> เขาเรียกอะไรหาดหาดสวนวังแก้ว เออ ลงเป็นวัดสวนแก้ว ไม่ใช่นะครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเปิดกล้องหน้ากล้องหน้าเปิดไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่าหมุนครับเป็นไงครับ ที่นี่เป็นไงครับ สวยนะครับ ลูกสาวมองกล้องหน่อย นี่ครับ ลูกสาวเพราะว่าเฮ้ย <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ที่นี่เขามากางเต็นท์กันนะครับสวนบางแก้วระยองนี่เองครับใกล้ๆผมขับรถมาจากชลบุรีชั่วโมงครึ่ง นะครับก็ โอเคมากเลย นี่ครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้กางไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับ ทุกคนบอกว่าร้อนไม่อยากกางแต่มาดูจริง ๆ แล้วบรรยากาศโอ้โห เย็นอยู่นะครับ ไม่ร้อนนะวันนี้อากาศดีด้วย นี่ครับ แล้วก็ทุกคนก็ลงเล่นน้ำกันได้ข้างบนก็มีน้ำจืดให้อาบนะครับ ถ้าตื่นขึ้นมาก็คงจะโห ทิศนี้เป็นทิศอะไรครับ ถ้าตอนนี้เวลานี้ฝั่งด้านเนี้ย น่าจะด้านนี้ครับน่าด้านแหลมตรงนี้น่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ เพราะด้านตรงข้ามที่พ่อบ้านอยู่ตอนนี้เป็นแดดตรงหน้าอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าพ่อบ้านมากางเต็นท์วันหลังพ่อบ้านจะรีวิวให้ฟังอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้ามีโอกาสได้มากางเต็นท์เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ สวัสดีครับ